พบผู้บาดเจ็บนอนอยู่กับพื้น สังเกต scene safe ให้ผู้ช่วยคนที่หนึ่งเข้ามาประคองศีรษะคนไข้ด้วย manual manual inline โดยกางนิ้วให้ใบหูอยู่ระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนาง นิ้วก้อยประคองไปที่บริเวณท้ายทอย นิ้วโป้งอยู่ที่บริเวณหน้าผากของผู้ป่วยโดยให้แขนทั้งสองข้างขนาดขนานกับพื้นในท่าคุกเข่าหรือท่านอนราบ ผู้ช่วยเหลือคนที่สองเข้าไปประเมินผู้ป่วย และเช็ค Neutral Position โดยวัดจากใบหูด้านบนตรงมาที่ใบหูด้านล่างโดยผ่านติ่งกลางของใบหู tragus มาที่กระดูกไหปลาร้าให้เป็นในแนวเส้นตรง ผู้ช่วยเหลือคนที่สองประเมินผู้ป่วย Primary Survey X A B C D E และแนะนำตัวผู้ป่วยเพื่อให้ขอความขอให้เราเข้าช่วยเหลือ หลังจากนั้นจะทำวิธีการดามคอผู้ป่วย โดยวัดจากเส้นสมมุติสองเส้น เส้นที่หนึ่งวัดจากวัดผ่านปลายคาง เส้นที่สองวัดผ่านบ่า หรือ root of neck ของคนไข้อยู่ระหว่างสาม finger base เสร็จแล้วมาเตรียมที่รองคางให้พร้อมใช้งาน วัดสาม finger base เสร็จแล้วล็อก เก็บตีนตุ๊กแกเข้าด้านใน สอดบริเวณฝั่งตีนตุ๊กแกเข้าไปที่บริเวณใต้คอด้านล่างของผู้ป่วย และกวาด เฝือกรองคอปาดไปบริเวณหน้าอกของผู้ป่วย เช็คจุดกึ่งกลางที่ตุ่ม ด้านนอกบริเวณใต้คาง บริเวณหน้าอก ให้เรียงเป็นเส้นเดียวกันกับสันจมูกของคนไข้ เสร็จแล้วผู้ช่วยเหลือคนที่สองทำท่า Head Grip Change ครั้งที่หนึ่ง โดยศอกวางผ่านบริเวณหน้าแนบขนานกับหน้าอก ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งเลื่อนมือมาประคองบริเวณบ่าข้างขวา เสร็จแล้วผู้ช่วยเหลือคนที่สอง จะทำท่า ต่อไปจะเป็นการทำท่าล็อกโล ผู้ช่วยเหลือคนที่สองจะจับบริเวณหัวไหล่ของคนไข้ และบริเวณ gluteal floor ผู้ช่วยเหลือคนที่สาม เข้ามาจับที่บริเวณ เอ เอส ไอ เอส มือด้วยมือด้านซ้าย
ไปข้าง
ตรงนี้ลูกตรงนี้ด้านนี้ค่ะ และบริเวณใต้เข่าข้างข้างซ้าย
อีกข้างหนึ่ง
เข่าข้างซ้ายลูก
ไม่ไม่พลิก เออ
ทำการพลิกผู้ป่วยโดยผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งจะเป็นคนให้สัญญาณ
เตรียมพลิกหนึ่งสองสามพลิก
พลิก โดยให้อยู่ในแนวขนานกับลำตัว พร้อมกับเช็คค่าบาดเจ็บของผู้โดยผู้ผู้ป่วยไม่มีการบาดเจ็บ วัด กระดานรองกลางกระดานรองหลัง โดยให้ปลายของกระดานรองหลังอยู่ระหว่าง หัวเข่า และตาอยู่ระหว่างกึ่งกลางของหัวเข่าและข้อเท้าและประชิดกระดานรองบอร์ด ให้แนบชิดกับลำตัวของคนไข้และยกกระดานรองบอร์ดอยู่ที่มุม สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศา ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งจะเป็นคนให้สัญญาณ
เตรียมพลิกเตรียมเออเตรียมวางหนึ่งสองสามวาง
ผู้ช่วยเหลือคนที่สองทำท่า Head Grip Change ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งเปลี่ยนมือทั้งสองข้างมาลองที่ใต้บ่าทั้งสองข้าง ผู้ช่วยเหลือคนที่สองสอดแขนไปบริเวณใต้รักแร้ของคนไข้ ผู้ช่วยเหลือคนที่สามจับบริเวณสะโพก
สะโพกสองข้าง
สะโพกสองข้างให้แน่นโดยไม่จับโดยไม่จับแค่เฉพาะที่ผ้า และทำการเคลื่อนย้ายโดยผู้ช่วยคนที่หนึ่งเป็นคนให้สัญญาณ
เลื่อนโดยไม่ยก
โดยอยู่ในแนวอยู่ในแนวทะแยงไม่ยกผู้ป่วย
หนึ่งสองสามเลื่อน
โอเค ผู้ช่วยเหลือคนที่สองทำ Head Grip Change ทำการรัดสายรัดสามเส้นให้กับผู้ป่วย โดยรัดบริเวณใต้รักแร้ เหนือราวนม พร้อมกับเก็บสายให้เรียบร้อย เส้นที่สองรัดบริเวณเชิงกรานเหนือกระดูกหัวหน่าว พร้อมกับมัดแขนคนไข้ โทษนะคะ พร้อมกับรัดมือของคนไข้ และรัดบริเวณใต้เข่า รัดบริเวณเหนือเข่า พร้อมเก็บสายให้เรียบร้อย เสร็จแล้วผู้ช่วยคนที่สองเข้ามาทำ head grip change
อืม
เสร็จแล้วทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ขอบคุณค่ะ